ก็เมืองจังใดผู้ใดก็ขอถ่านเป็นมืดบ้าน
สวัสดีครับมื้อนี้ผมก็สิพามาเบิ่งศูนย์การเรียนรู้ขันติพงษ์ อยู่บ้านบุ่งตะคอง ตำบลขามสมบูรณ์ อำเภอคง จังหวัดโคราช เตาเผาถ่านขนาดกลางถ่านสะอาดถ่านประสิทธิภาพสูงเป็นจั่งใดสำหรับท่านที่สนใจจะเฮ็ดเตาสามารถมาเรียนรู้ที่นี่ได้เด้อครับ
ช้า
เดี๋ยวสินั่ง สัมภาษณ์เจ้าของเตาถ่านกับ จ่ายศบ้านดินครับ อาจารย์เพิ่นมาเล่นนำครับมื้อนี้ ก็สิได้ถาม
เจ้าของเตาตัวแท้ครับ
นี่ครับเจ้าของเตาต้นแบบของ ประเทศไทยเลยแม่นบ่ครับอาจารย์
กระบวนการผลิตนะก็ต้องพูดเรื่องถ่านก่อนเนาะถ่านที่มันต่างจากถ่านบ้านถ่านเมืองไงกระบวนการผลิตเนี่ยมันมีวิธีการไงมันคืออยู่ที่ระบบเตา ถ้าเราทำระบบเตาดีมีมาตรฐาน มีมาตรฐานชัดเจนในเรื่องของการบริหารอุณหภูมิ ให้หมุนเวียนอย่างเหมาะสม แล้วก็ถูกต้อง มีสัดส่วนของเตา กว้างลึกยาวสูง เมตรคูณสองเมตรยาวสองเมตรลึกหนึ่งเมตรกว้างหนึ่งเมตร มันก็จะใช้เวลาในการผลิตไม่เกินยี่สิบชั่วโมง
ตั้งแต่เอาฟืนใส่จนว่าเก็บถ่านครับครับ
มีวิธีการว่าไม่เกินยี่สิบชั่วโมงหมายความว่าตั้งแต่เลี้ยงฟืนเอาเป็นถ่านออกมาไว้ขายตลาดใส่ถุงขายตลาดได้ในยี่สิบชั่วโมงแน่นอน
อืม
แต่มันไม่จำเป็นต้องยี่สิบชั่วโมงเป๊ะหรอกถ้าถ่าน บางวันอาจจะมีปัญหาเรื่องอุณหภูมิภายนอกอุณหภูมิของเตา ส่วนฟืนจะสดจะแห้งไม่เกี่ยว
อืม
เพราะอุณหภูมิในเตามันคงที่ เราวางระบบท่อไว้อย่างถูกต้องเหมาะสม
ใช่
จะเปลี่ยนฟืนเป็นถ่าน ภายในยี่สิบชั่วโมงแน่นอนกระบวนการผลิตถ่านเนี่ย มันเป็นกระบวนการอบโดยใช้อุณหภูมิไปเปลี่ยนสถานะฟืนให้เป็นถ่าน ที่ถูกต้องทั้งนั้น ถ้าเผาคือจุดไฟแล้วเมาไหม้เผาขยะเผาฟืนเผาศพแบบเนี้ย เผาหมดไปหมดไป
ความแตกต่าง ระหว่างถ่านทั่วไปกับเตาเผาขนาดกลางจะสังเกตยังไงครับอาจารย์
ถ่านที่จริงถ่านมีประสิทธิภาพ ถ่านที่สะอาดถ่านที่มีประสิทธิภาพนี่จริงๆความเชื่อของคนไทยเข้าใจว่าต้องเป็นไม้นั่นไม้นี่ ไม้ยูคาไม้มะค่าไม้มะขามไม้ ไม้ที่ชาวบ้านเขานิยมไปตัดมาเผาถ่านนั่นแหละ ที่เขาเข้าใจกันแต่ที่จริงไม่ใช่ มันขึ้นอยู่ที่เทคนิคการเผาใช้ระบบของเตาระบบของระบบการวางระบบของเตาที่ถูกต้องที่เหมาะสม เป็นการใช้อุณหภูมิความร้อนในการอบ ครับ ไล่ความชื้น จากเนื้อฟืนเนื้อไม้ให้เป็นถ่านเป็นคาร์บอน
น้ำส้มควันไม้เนี่ยครับจะได้ต่างกันประสิทธิภาพต่างกันใช่ไหมครับอาจารย์
น้ำต้มคนไม้ขึ้นอยู่ที่เทคนิคการจัดเก็บนะครับขึ้นอยู่ที่เทคนิคการจัดเก็บถ้าอุณหภูมิพอเหมาะอุณหภูมิดีมันจะไล่ความชื้น จากยางไม้จากเนื้อไม้เนี่ย ร้อนผ่านเย็นนี่ไม่ท่อด้านหลังเตาเนี่ยแต่สังเกตเราจะเห็นท่อหลังเตาเนี่ย ควันจะพุ่งออกไปผ่านท่อความชื้นเนี่ยความเย็นจากเตาภายในเตาจากเนื้อไม้เนี่ย พอกลายเป็นน้ำแล้วโดนความร้อนจะกลายเป็นน้ำเห็นไหมเวลาเอาฟืนไปเผาถ่านเผาไฟเนี่ย หน้าหนาวจะเห็นยางสีน้ำตาลออกมาฟอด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 ทั่วฟืนเนี่ย มันก็เรียกน้ำมันดินน้ำมันทา สารทา อะไรตัวสารก่อมะเร็งคนไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่ก็เป็นมะเร็งเห็นไหม ถ่านที่มีความแตกต่างกันถ่านตัวเนี้ยมันจะไล่ความชื้นเราเนี่ยออกหมดจากเนื้อถ่านเนื้อฟืน ออกหมดเลยทำให้น้ำหนักถ่านเบา ดูง่ายๆความแตกต่างก็คือถ่านสะอาดมันจะต้องน้ำหนักจะต้องเบานะความเชื่อของคนไทยบอกถ่านดีต้องหนัก
อืม
หนักเพราะมันยังอมความชื้นอยู่ไง
ครับ
อมความชื้นอยู่ทำให้ถ่านมีน้ำหนัก ถ่านมันเบาเนี่ยมันจะไล่ความชื้นหมดเวลาความควันเกิดจาก ความชื้นของถ่านของถ่านที่ที่ใช้งานน่ะแล้วมีไฟ เกิดควัน ควันเกิดจากความชื้น
อืม
ของถ่านเขาสอนให้รู้การหาฟืนปัญหาคนเผาถ่านมีปัญหาอยู่สามอย่างสี่อย่างแค่นั้นเองหนึ่ง เอาไม้ที่ไหนนักหนา สองเอาฟืน ควันรบกวนชาวบ้านชาวช่องเขา สามได้ถ่านออกมาไม่แน่นอนไม่เสถียรไม่มีประสิทธิภาพถ่านแตกถ่านจากไม้เนื้อไม่ดีตามที่คนไทยเข้าใจจริงไม่ใช่ถ้าหากเตาไม่มีมาตรฐานไม่มี มาตรฐานในการผลิต งั้นการที่เราสอนตรงนี้เราสอนแม้กระทั่งการหาฟืนการจัดเก็บน้ำส้มควันไม้ที่เหมาะสมเหมาะถูกต้องการตรวจสอบสภาพถ่าน
อืม
ก่อนจะออกจำหน่าย
อ่าสำหรับพี่น้องท่านใดที่สนใจเตาเผาถ่านขนาดกลางเนาะครับ
มีหลายที่ครับมาดูได้มาศึกษาได้เลยติดต่อมาเลย
ก็สามารถมาดูมาศึกษาได้ครับ
สอนฟรีด้วยตอนนี้สมาชิกในจังหวัดนครราชสีมาในภาคอีสานก็มีเยอะแยะหลายจังหวัดนะครับ ในจังหวัดนครราชสีมามีอยู่ยี่สิบห้ากลุ่มเก้าอำเภอ จังหวัดนครราชสีมามีสามสิบสองอำเภอแต่มีสมาชิกกลุ่มมีโนนสูงพิมาย หนองบุญมากเฉลิมพระเกียรติ จักราช เมืองคง อะไรเนาะโนนแดง บางเหลื่อม
โนนสูงเป็นสูงเนิน
ถึงนั้นแล้ว
สูง
อืม
เออจักราช
สีคิ้ว
สีคิ้วใช่สีคิ้วไปทำเตายังไม่ลืมก็
สีคิ้ว
คือไปสร้างไปสอนคือกลุ่มที่ว่าเนี่ยเราสอนมากับมือนะ สอนให้ทำเป็นจริงนะสอนวิธีการลงมือทำอย่างจริงจังมานั่งยืนถ่ายภาพกับเรียนแบบเรียนรู้เพราะบ้านไหนคนเผาถ่านเป็นทั้งนั้นภาษาเผาถ่านต้องเอะใจนะครับภาษาเผาถ่านทำไมจะต้องมาสอนกันด้วย สอนให้รู้จักวิธีการจัดการปัญหา คนเผาถ่านเป็นหนี้ก็มีซื้อแต่ไม้ เคยทำไหมครับกฐินเงินล้าน กฐินยักษ์เงินล้านเนี่ย หนึ่งเตาเนี่ยสามารถสร้างรายได้ชัดเจน หนึ่งพันบาทต่อเตาขั้นต่ำเลย ที่นี่มีสี่เตา ที่เตาลูกค้าถ้าถ่านดีมีคุณภาพมีประสิทธิภาพลูกค้าเอาแน่นอนถ้าถ่านไม่ดีไม่มีประสิทธิภาพให้ฟรีเขาก็ยังไม่อยากใช้เลยถ่าน นี่คือวิธีการ
อืม
การตลาดเทคนิคการขายคือเราต้องเป็นผู้ให้ก่อน ก่อนจะเป็นผู้รับ เทคนิคการขายสอนเสร็จปุ๊บผมสอนทำเป็นถุงแจกชาวบ้านใช้ แจกเขาก่อน งานบุญการบวชการแจกไปแจกเลย
<laughs>
แจกก่อนให้แม่ค้าแม่ครัวนะเขาจะรู้ดีใช้สารเจ้านี้ดีไปซื้อไป ร้านเนื้อย่างคนไทยมีพฤติกรรมการกินเนี่ยปิ้งหนึ่งอย่างเต็มเห็นไหมตอนไม่มีโควิดเนี่ย ถ่านไม่มีหมดไปไม่มีบูดไม่มีเน่าไม่มีเสียถ่าน เราฟืนไม่ต้องกลัวครับแก้ไขปัญหาเรื่องฟืนเนี่ย ไม้กระถินยักษ์เนี่ย ไปรูดๆกำๆเม็ดฝักมันมาหวานเลย ยิ่งตัดยิ่งแตก ตัวแท่งได้หมด ไม่ต้องไปซื้อยูคา ถินยักษ์ดีกว่ายูคาอีกถ้าเข้าไปดูในเฟซบุ๊กจ่ายศบ้านดินจะเห็นนะครับ ต้นมันตอมันเหงามันกะโหลกกะลาเยอะแยะ เงินอยู่ข้างทางสร้างรายได้แก้ไขปัญหาคุณภาพชีวิตของคนได้ คนไม่มีรายได้ไม่มีงานทำมา ผมขอใช้เวลาไม่เกินหนึ่งเดือน คุณมีทั้งเตามีทั้งเงินมีทั้งรายได้ หนึ่งเตาหนึ่งพันบาท ทำสิบวันเดือนหนึ่งมีสามสิบวันทำสิบวันคุณได้หนึ่งหมื่นละ ขายก็ได้ไม่ขายก็ได้แจกฟรีก็ได้ เราเป็นผู้กำหนดราคาสินค้าเราถ่านไม่มีบูดไม่มีเน่าไม่มีเสียแน่นอน เราผลิตเองได้ เงินอยู่ข้างทางเห็นไหมสองฝั่งทางไม้อะไรเยอะแยะเลย สร้างรายได้แน่นอน มีติโต้เล่มเดียวมา จ่ายศสอนให้ อ่าถามต่อมีอะไร
ก็ขอบคุณอาจารย์หลายๆครับที่มาให้ความรู้ครับมื้อนี้ครับ
ครับยินดีครับยินดี ยินดียินดีแลกเปลี่ยนแบบวิถีชาวบ้านวิถีไทยๆเลยไม่มีแอคไม่มีอาร์ตมาสอนถึงที่ มองตัวเองให้เห็นดูตัวเองให้เป็น เราชอบอะไรทำอะไรได้ เศรษฐกิจพอเพียง คือการพัฒนาพึ่งพาตนเองให้ได้ครับยินดีต้อนรับสำหรับคนที่อยากจะเรียนรู้มาที่อำเภอคงนะครับมา บ้านบุงตะคอง ตำบลขามสมบูรณ์ เลยแยกบ้านวัดหน่อยเดียวเองครับเข้ามาดูฝั่ง
ถนนมิตรภาพสะดวกครับวิ่งแป๊บเดียว
ขวามือ สะดวกครับเส้นทางสะดวก เส้นทางสะดวกมาก
ขอบคุณอาจารย์หลายๆครับ
ครับครับครับ
สวัสดีครับ